อะไรจุนทรงมันแหวแจม
ฮะ
อะไรทรงมันแหว
เฮ้ย
อะไรทรงมันแหว
ไม่รู้ตังมา
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ
ตังคน
ก็เดี๋ยวจะติดเครื่องทดสอบดูฮะ
สอ เคยเคยด้วย
ทดสอบ power
ซ้อมเนี่ยเนาะ
ฮะ
จะออกไปนี่
เตจะมาเคย
การังปานเด็กปานการัง ก่อนเบียร์ การังเก่งมั้งจ้ะ
อ๋อนี่ฮะเครื่อง
เขียน
สายสายพานวิ่งสามเส้นครับเนี่ย
สามโม
เตะไม่มีครับ
เชือกเจงที่จับมันมีสิบสอง
เดี๋ยวกำลังจะใส่แบตเตอรี่อยู่ฮะ
ใช่สิบสาม
นี่ครับก็ เหมือนเดิมฮะเครื่อง แซด ที หนึ่งห้าห้าครับ
ไฟแรง
นี่ครับ ล้อหน้า นี่ครับ เดี๋ยวช่างอาใส่แบตเตอรี่แป๊บนึงฮะ เมื่อกี้ก็เติมน้ำมัน power ไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเช็ค power ไล่ น้ำมันเบรกแล้วก็ ไล่น้ำมันคลัตช์ ดูท่อปลาย ปลายท่อของช่างอันนะแปดสามอ่ะ นี่ ดู ดู แปดสามเลย นี่เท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 ่เดี๋ยวเราฟังเสียง เสียงจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นลูกยางรองแหนบวะเนี่ย ใส่แหนบไว้ก็ใส่ลูกยางครับ ไอ้ยางคก แบตใหม่แล้วล่ะแบตที่ขาวๆลูกใหม่ครับ ได้เลย กวีจนไม่ได้ได้เลย
ตีมันจนเลยเนี่ย วีอ่ะ ยังพอตะกวีบัน
เอา ขึ้น นี่นี่ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย ไงเป็นไง อันนี้เป็นฝีมือช่างอันครับสายท่อ ก็อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องเช็ค power ครับ เอ่อว่ามันมีน้ำมันรั่วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ตัวแรงตัวแรง ตัวแรง เสียงนี่แสบดากมากเลย ไอ้เปล่าน่ะเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะดู เขาไม่ได้ทำแบบนี้นะ เขาถอดแหนบไปอัดครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาก็ยกเพลาขึ้นให้มันเสมอกันนั่นแหละใกล้ๆแบบสูสีกันนะ อ๋อนี่ไงนี่รถวัดอะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งให้รีวิวรถวัดให้ดูครับ ก็นี่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตกแต่งครับยังไม่ได้ มีอะไรเลยครับแค่ติด พวก ไฟรีนิดหน่อยครับ รถ ก็ ค่อยๆขับไปครับทุกวันนั้นน้ำมันแพงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ดึงดึงทางเอ็นดึง เออ สนุกช่างเอ็นเลยทีเนี้ย ก็โอเคครับก็เหลือแต่เอาแหนบมา อัดแหนบเสร็จก็จะเอาแหนบมาใส่ก็น่าจะทดสอบขับได้ครับเนี่ย เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เสียงเสียงใช้ได้เลย เสียงเวลาโดนชาวบ้านด่าใช้ได้เลยเสียงอ่ะ นี่ไงปิดเลย ขาโป่งพอดีเลย เรียบร้อย เออติดแนวก็ใส่ได้แล้วหวะขับได้แล้ว อ่ะนี่ รถพระก็ยังครับยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ติดของแต่งอ่ะแต่สายไฟช่างก็เริ่มเดินแล้ว ก็น่าจะติดของแต่งกันพรุ่งนี้ ฝากกดติดตามเนี่ยสวัสดีครับ